นอกจออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าคู่ผมเนี่ย คือเขาสบายไงใช่ไหมผมเนี่ยรักคุณมากกี้แบบเพื่อนๆ ใช่ไหมใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงแล้วผมเหมือนกัน ผมกับน้องแมทภีรนีย์แล้วก็เป็นพี่น้องกันที่น่ารักมากๆนั่นเอง แมทพูดด้วยว่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะฮะ
คู่ผมก็เช็คเช่นเดียวกันครับผม
เช็คเช่นเดียวกันเลย
เช็คเช่นเดียวกันเลยครับ
นี่ออกมาจากละครหรือเปล่า
เราก็เป็นคู่จิ้นในจอและนอกจอครับผมในจอในจอ ในจอถึงจะถูกต้อง
ฮะ อ้าว
สามคู่เคลียร์ไปแล้ว
ถูกต้อง
แล้วไอ้สามคู่ตรงนี้อะคะ
สามคู่ฝั่งนี้เนี่ยยังเคลียร์ไม่ได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า อยากฟังคู่ไหนก่อนดี
เดี๋ยวผมขอเริ่มก่อนเลย คู่นี้นะครับ เรียกว่าคู่จิ้นคู่บุญนะ
โอ้โหยังไงฮะ
เดี๋ยวก็สร้างโบสถ์เดี๋ยวก็สร้างวิหารสร้างวัดอะไรอย่างนี้ เชื่อผมไหม อีกหน่อยจะต้อง จดทะเบียนเข้าสู่วิวาห์
ต้องแบบว่าไปผูกข้อมือผูกดวงผูกดวงอะไรกันไป
พูดมาขนาดนี้นี่ไม่รู้เลยว่าเป็นใครชิมี่ค่ะเอง
ยังไงยังไงคุณยังไง
ตอนแรกๆผมก็รู้สึกว่าเวทีมันเอียงๆไงก็ไม่รู้นะครับ
ยังไงฮะยังไงฮะ
ก็ฝั่งนี้รักมันเต็มนะครับ เต้นๆไปผมก็เอียงมานี่หว่า
อ้าว
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไปถามผู้รู้ดีกว่า
ใช่
นี่โยนกันง่ายๆอย่างนี้เลย
ถูกต้อง คู่รัก คู่กินคู่นี้
ทำไมครับ
คือ
อะไรกิน
ดูจากขนาดตัว
เฮ้ยในสคริปต์ไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยว
ผมเห็นผมพูดเลย เห็นแล้วก็พูดปั๊บเลย เห็นขนาดแขนปุ๊บพูดปั๊บ
พี่บอย
ขนาดอะไรนะขนาดอะไรขนาดแขน
ไม่เอา
แขนมากแขนมาก
แขนมากแขนมากก็ได้
ยังไงฮะคู่คุณยังไงฮะ
ทำไมอะคะ
ทำไม
คู่คุณยังไงก็ให้คุณแก้ต่างไงว่า
มันก็คือ
ยังไง
ไม่มีอะไร
อะไรนะแม่มันไม่มีอะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วที่ไปเกาหลีอะไรถ่ายรูปครอบครัวนี่มันยังไงอ่ะ
ไหนจะแบบว่าอะไรนะเมาดงเมาดีฟอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
เชียงมงเชียงใหม่ ลำปงลำปาง
เราก็มี
เฮ้ย
เออ
มันก็ไปทริปสนุกสนุกกัน
ไม่เอา
อ๋อ
แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
เออเสียงสูงเชียว
พี่น้องกันพี่น้องกัน
แล้วไปทริปกับคนเดิมๆมันไม่เบื่อมั้งเหรอ
เอาทริปหน้าไปด้วยกันก็ได้นะ ไปด้วยกันก็ได้นะบอย โอเค เฮ้ยเปลี่ยนคู่ดีกว่าเปลี่ยนคู่ดีกว่า
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราให้คู่ของคุณหมากกับคุณคิมเนี่ยเดี๋ยวถามนิดนึงก่อนดีกว่า สุดท้าย เลยถามจริงๆสุดท้าย เมื่อไหร่ฮะ
เดี๋ยว เมื่อไหร่นี้อะไร
เมื่อไหร่ผมจะได้เห็นโชว์ดีๆของคุณสองคน
อ๋อ
อีก
โอเคโอเคผ่านผ่านถ้างั้นคิมกับพี่หมากขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณหมากคุณคิมเนี่ยไปเตรียมตัวกันก่อนดีกว่าเอาปรบมือให้คุณหมากคิมหน่อยฮะ
เดี๋ยว
เราไปด้วย
เดี๋ยว
อะไร
เราน่ะ
ทำไม
เมื่อไหร่
โอ๊ย
ต่อให้เคลียร์
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ก็ผมก็แล้วแต่ย่าบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้น แต่ย่าพร้อมหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เลยไหมคะ พร้อม
พี่พร้อมอยู่แล้ว
ย่าก็พร้อมค่ะ
พร้อมอะไรพร้อมอะไร
พร้อมไปซ้อมคอนเสิร์ต
เอาปรบมือให้เลยครับผมโอเค